ตอนนี้ค่ะที่จังหวัดภูเก็ตเองค่ะเขาได้มีการแถลงชี้แจงค่ะในกรณีชาวต่างชาติเนี่ยเปิดสลัมพม่ากลางภูเก็ตนะคะแล้วก็กรณีที่ว่ามีการเปิดโรงเรียนมาสอนชาวเมียนมาให้เรียนฟรีเปิดแอร์เย็นช่ำนะคะ
อืม
เบื้องต้นค่ะมูลนิธิบ้านซี่ชุมพาบ้านสาขาภูเก็ตเนี่ยก็บอกว่าจะมีการลดการเรียนการสอนแต่ว่าก็ยังคงเปิดให้เด็กและก็เยาวชนเนี่ยเข้ามาทำกิจกรรมอื่นๆกันได้ค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะนายกองเอกอดุลชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะได้ออกมาชี้แจงกรณีที่มีกระแสข่าวเกี่ยวกับการเปิดชุมชนต่างด้าวและก็โรงเรียนฟรีสำหรับชาวเมียนมาในจังหวัดภูเก็ตโดยมีนายธีรพงษ์ช่วยชูปลัดจังหวัดภูเก็ตนายไพโรจน์ ศรีละมุนนายอำเภอเมืองภูเก็ตและก็ยังมีหลายๆส่วนค่ะไม่ว่าอีเป็นศึกษาธิการจังหวัดภูเก็ตผู้อำนวยการโครงการศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กคณะซี่ชุมพาบ้านภายใต้การดำเนินงานของมูลนิธิบ้านซี่ชุมพาบ้านภูเก็ตและการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะทั้งแม่ทั้งเพนี่ค่ะมารวมกันแถลงข่าวกันที่ห้องประชุมมุกอันดาชั้นซี่ศาลากลางจังหวัดภูเก็ตโดยจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเขาได้มีการส่งเจ้าหน้าที่นะลงพื้นที่ไปตรวจสอบกรณีดังกล่าววันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะโดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดภูเก็ตรวมกับสำนักจัดหางานนะคะจังหวัดภูเก็ตแล้วก็มีที่ทำการปกครองจังหวัดภูเก็ตอำเภอเมืองภูเก็ตตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยและก็สำนักงานพัฒนาความมั่นคงและความ สังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดภูเก็ตค่ะทางแม่นี้ค่ะไปตรวจสอบข้อเท็จจริงที่มูลนิธิบ้านซี่ชุมพาบ้านนะคะที่ตั้งอยู่ที่ซอยหัฒนานิเวศ2/9ถนนอนุภาสภูเก็ตการตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองภูเก็ตนั่นเองค่ะทีนี้พอไปถึง
สังคม ครับ ครับผลการตรวจ การพบนะครับว่ามีอาสาสมัครชาวต่างชาติ3คนนะครับได้แก่สัญชาติอเมริกันสัญชาติไอริชสัญชาติจีนนะครับวงเล็บฮ่องกงนี่แหละทางเม็ดเป็นอาสาสมัครที่ไม่รับค่าจ้างหรือสิ่งตอบแทนทางการเงินนั้นนะครับซึ่งสำนักคณะกรรมการกฤษฎีกาได้เห็นความ เห็นว่าอาสาสมัครในองค์กรการกุศลสาธารณะไม่ถือเป็นการทำงานและก็ไม่ต้องขอใบอนุญาตในการทำงานนะครับมีชาวต่างชาติได้รับใบอนุญาตทำงานจำนวน10คนประกอบด้วยสัญชาติเยอรมัน1คนนะครับบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียน1คนสัญชาติเมียนมา8คนนะครับตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดภูเก็ตและก็จะนานภูเก็ตนะครับได้ขอเอกสารของผู้ปกครองเด็กที่มาเรียนที่มูลนิธินะครับจำนวนทั้งหมดกว่า300คนเพื่อตรวจสอบสถานการณ์เข้าเมืองและเอกสิทธิ์ในการทำงานหลังจากนี้นะครับทางจังหวัดภูเก็ตก็ได้มอบหมายให้ศึกษาธิการจังหวัดตรวจสอบนะครับพอมีการเปิดสถานศึกษาโดยไม่ได้รับอนุญาตผู้กระทำผิดอาจจะได้รับโทษจำคุก1ปีปรับไม่เกิน20,000 บาทนะครับซึ่งทางจังหวัดภูเก็ตก็ยืนยันว่าพร้อมจะดำเนินการตามกฎหมายและการให้ความ สำคัญกับความเป็นระเบียบเรียบร้อยของสังคมรวมถึงการจัดการแรงงานต่างด้าวให้เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับของทางราชการส่วนมูลนิธิบ้านซี่ชุมพาบ้านนี่แหละครับทางสาขาภูเก็ตนะครับก็จะลดการเรียนการสอนแต่ก็ยังคงเปิดให้เด็กเยาวชนเข้ามาทำกิจกรรมอื่นๆนะครับเราไปฟังเสียงกันเลยครับ
มูลนิธิเป็นศูนย์ในการที่จะช่วยเด็กอย่างเดียวไม่ได้คิดว่าจะทำเป็นโรงเรียนนะคะเราไม่ได้คิดที่จะทำเป็นเหมือนกับเป็นศูนย์แต่เราตั้งใจเป็นว่าเราจะช่วยพัฒนาเด็กอย่างเดียวในอันนี้คือความรู้สึกของซิสเตอร์เองแล้วก็ ของเป้าหมายของเราอะนะคะของมูลนิธิ แต่ทีนี้เวลาที่เด็กมาเยอะอะค่ะเราก็เลยต้องมีการจัดห้องเรียนหรือว่าจัดระบบเพื่อเด็กจะได้มีการพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นที่เราทำเป็นโครงการเนี่ยคือเป็นเรื่องกิจกรรมเป็นหลักค่ะเพราะฉะนั้นในกิจกรรมของเราก็คือ1คือการพัฒนาเริ่มจากการ ศึกษาพัฒนาเด็กเพื่อให้เด็กที่ไม่มีการศึกษาได้รับการศึกษาอันนี้แค่เป้าหมายตรงนี้นะคะ
ทางจังหวัดมอบหมายให้ศึกษาธิการจังหวัดซึ่งเป็นผู้แทนของกระทรวงศึกษา วันนี้ท่านผู้ตรวจกระทรวงศึกษาจังหวัดได้ไปตรวจพื้นที่แล้ว และก็จะดำเนินการตามขอบเขตของกระทรวงศึกษาว่า ดำเนินการนั้นถูกต้องหรือไม่หากไม่ถูกต้องก็ทางผู้แทนกระทรวงศึกษาจะต้องไปแจ้งความดำเนินคดีว่ามีการสอนจริงเปิดโรงเรียนจริงมีความผิดตอนนี้ต้องดำเนินคดีนะครับทั้งนี้จังหวัดภูเก็ตหน่วยงานด้านความมั่นคง และก็ทางปกครองจังหวัดอำเภอต่างๆเราไม่มีแนวทางนโยบายที่จะยอมรับให้เปิดสถานศึกษาให้กับต่างด้าวที่ผิดกฎหมาย และเราไม่ยินยอมให้ใช้ดินแดนไทยกระทำการฝ่าฝืนกฎหมายในเรื่องของการร้องเพลงชาติรวมชุมนุมกัน ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ใดๆของภูเก็ตนะครับ เพราะว่ามีหลายจังหวัด เช่น 3 จังหวัดชายแดนใต้ก็มีการรวมกลุ่มร้องเพลงก็ไม่ได้ครับทางหน่วยงานความมั่นคงก็ต้องเข้าไปดำเนินการตามหน้าที่
นะครับอ่ะ